เฮ้ยทุกคน วันนี้ไปได้ยินข่าวมา
อะไรวะ
คือแบบที่บ้านฟุกอะ นางเก็บขยะขาย แล้วคือแบบตอนเย็นใช่ไหมนางก็ชอบไปขอเศษอาหารจากป้าแม่บ้านไม่รู้เอาไปทำอะไร
เฮ้ยมา
ไงทุกคนได้ดูคลิปที่เราตัดยังอะ
ไปเถอะไม่อยากยุ่งกับขยะเหม็นๆอะ
ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะเราไปทำอะไรให้เธอเหรอ
เราได้ยินมาว่าแกชอบเก็บขยะไม่ชอบอะสกปรก
เราก็เห็นว่ามันขายได้เราเลยเก็บไปให้แม่
อย่ามาจับ
ทำไมต้องรังเกียจกันด้วยอะ
ไปเถอะเหม็นว่ะสกปรก
เน่ คำก็ขยะสองคำก็ขยะมานี่ตามพี่มา
อีพี่นี่มันกองขยะเนี่ยพาหนูมาทำอะไรอ่ะร้อนก็ร้อนเหม็นก็เหม็น
ก็พี่พามาที่เนี่ยเพื่อมาดูขยะว่าขยะพวกเนี้ยมันสามารถเป็นพลังงานได้นะ
ขยะเนี่ยนะน่าขยะแขยงอ่ะ
อ้าวมากันแล้วเหรอสองคน นี่ได้ข่าวว่าชอบบูลลี่เพื่อนว่าเพื่อนเป็นขยะใช่ไหม รู้ไหมว่าขยะพวกเนี้ยสามารถสร้างพลังงานได้นะ
พลังงานอะไรอ่ะ
พลังงานทดแทนไง ไปเดี๋ยวพี่พาไปดู
ไป
ปัจจุบันมีปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะขยะอินทรีย์ ซึ่งสามารถนำไปผลิตเป็นพลังงานทดแทนได้ กระบวนการคัดแยกขยะจึงเป็นกระบวนการสำคัญในการนำขยะแต่ละประเภทไปผลิตเป็นพลังงานทดแทน เพื่อให้เกิดการใช้งานต่อไป
หลังจากที่เราได้ไปชมการแยกขยะกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อบ้านป่าแดงจังหวัดเพชรบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
คุณลุงช่วยอธิบายวิธีการผลิตแก๊สชีวภาพให้ทุกคนได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ลูกไอ้ที่เราเห็นนี่ก็คือระบบแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะ
ค่ะ
ลุงใช้ผ้าใบมาเย็บให้เป็นถุงบอลลูนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย การทำเรื่องแก๊สชีวภาพก็คือไม่ยากพอประกอบบอลลูนเสร็จเราก็ขุดดิน แล้วก็ฝังลงไปในดินครึ่งหนึ่งของลูกของมัน ข้างในก็จะเป็นน้ำหมักที่เราเอาขยะอินทรีย์เนาะที่มีขยะอินทรีย์ทั้งหลายคือเศษอาหารมูลสัตว์เหล่านี้มาเทใส่นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวข้อดีของมันก็คือมันกำจัดขยะอินทรีย์ได้วันละ30กิโลลูกหนึ่งมันกำจัดขยะอินทรีย์ได้ถึง10ตันนะแล้วข้อดีข้อที่2ก็คือพอเราทำระบบก๊าซชีวภาพได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอาแก๊สที่ได้จากการผลิตแก๊สชีวภาพเนี่ยไปทดแทน LPG ในการหุงต้ม วันหนึ่งได้ครึ่งกิโล LPG เทียบเท่าก็เดือนหนึ่งเหมือนกับเราซื้อแก๊สมาถังหนึ่ง เนาะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราเอาขยะเหล่านี้ทิ้งกองไว้เนี่ยมันก็จะปลดปล่อย CO2 ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศใช่ไหมแต่ไอ้ตัวนี้เราไม่ปล่อยให้เขาอยู่ในนี้แหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็คือเขาสามารถช่วยลด ปัญหาเรื่องการปลดปล่อย CO2 ได้ ปีหนึ่งครึ่งตัน CO2 เนาะ CO2 นึกภาพแก๊สที่มันลอยอยู่ชั้นบรรยากาศได้ไหมลูกฟุตบอลใหญ่ๆเส้นผ่านศูนย์กลาง10 เมตรนั่นคือลูกหนึ่งนั่นเทียบเท่า1ตัน นะก็คือใน1ตันเนี่ยแต่อันเนี้ยมันสามารถลดได้500กิโล CO2 ปีหนึ่ง ก็ตันหนึ่งนะ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูว่า หลังจากที่ได้ก๊าซ ไปที่ไปทดแทน LPG ทำกับข้าวเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณลุง
โอเคจ้ะเห็นไหม
ได้ค่ะ
เขาเอาเศษอาหารที่เหลือจากในครัวนี่แหละครับมาเททุกวันวันละแล้วแต่ที่ได้บางวันก็มีน้อยบ้างมากบ้าง
เอา จากชุมชนใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่จากครัวเรือนเลยครับ จากครัวเรือนเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เขา ผลิตแก๊สได้แล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้างไป
นอกจากชุมชนนะคะจะมีการผลิตแก๊สชีวภาพแล้วจะสามารถนำไปใช้พลังงานอะไรอีกได้บ้างคะคุณลุง
ที่นี่เนี่ยเราทำเรื่องของการแปรรูปด้วยเพราะว่าเราปลูกต้นกล้วยเยอะนะ สิ่งที่ได้จากกล้วยที่เป็นขยะก็คือเปลือกกล้วยปกติเปลือกกล้วยในปอกเราต้องทิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ที่นี่เราเอาเปลือกกล้วยมาใส่ระบบแก๊สชีวภาพ พอผลิตแก๊สชีวภาพเสร็จเราก็เอาแก๊สชีวภาพที่ได้นี่ครับ ไปทำให้มันสะอาดแล้วก็เอาไปใช้ในการอบทำขนม นะนี่คือประโยชน์ของมัน
และนี่นะคะก็คือผลผลิตจากแก๊สชีวภาพนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณลุงโกศลแสงทองมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทนจากขยะนะคะแล้วก็การนำไปใช้ในครัวเรือนและความรู้อีกมากมายเลยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนหันมาใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เย้
อะไรให้นะขยะที่น้องคิดว่ามันไร้ค่าไม่สะอาดอ่ะมันสามารถสร้างเป็นพลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดได้
ใช่ เพราะว่าเราไปเห็นมาแล้วว่าสิ่งที่เรามองว่าเหม็นมองว่าสกปรกอ่ะมันมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิดแต่พวกเธอก็อย่าไปว่าฟุกนะ
หรอ
เพราะว่าแม่ฟุกอ่ะเป็นเจ้าของโรงงานขยะ
ไปไปงั้นเรามาแยกขยะกันดีกว่า